ส้มตำอะไรจ้าตำอะไรอยู่ ไก่หมดกะละมังนึงแล้วเหรอแล้วข้างหลังทอดได้ยัง โอเค อาหารคือความใส่ใจอะคะ เราต้องทำให้ที่สุดของความสามารถของเราเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยใครทำก็ได้ แต่สิ่งที่พี่ทำคือทุกอย่างในร้านพี่ทำเองหมด ถั่วคั่วเองมะนาวคั้นสดทุกวันเจียวกระเทียมกากหมูเองไส้เกี๊ยวพี่ตีเองปรุงเองคือคิดสูตรขึ้นมาเองแล้วก็ขนาดหมูสับที่เอาไว้ลวกอ่ะพี่ยังจะต้องแบบมันเท่าไหร่เนื้อเท่าไหร่ผสมกันเพื่อไม่ให้มันมันไปไม่ให้มันแข็งไป เหมือนแบบเราใส่ใจทุกรายละเอียด
รสเด็ดเริ่มสร้างตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาจนทุกวันนี้จนมาถึงผมเนี่ยรสเด็ด by นบของผมเนี่ยคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีคงความเป็นรสเด็ดอยู่ทุกอย่างหมด ingredient ที่ใส่หกอย่างก็จะเป็นหกอย่างอยู่แบบนั้นทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมรสเด็ดคือความเป็นไทยก๋วยเตี๋ยวไทยสัญชาติไทยไทยแท้ๆเลย
เกิดมาเตี่ยก็ขายขายอยู่แล้วตอนแรกๆเขาหาบขายอยู่ ขายมาจนถึงปีประมาณปีสองศูนย์อ่ะถึงจะเข้ามาอยู่ในร้านรักษาสูตรเหมือนเดิมทุกอย่างคือพ่อทำมาไงผมก็ทำมาเหมือนเดิม
เราเห็นลูกค้ามาหลายเจน แล้วเราคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากว่าว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าคิดถึงวาระพิเศษเขาจะคิดถึงสมบูรณ์
อาหารไม่ใช่แค่นั้นมันยังสามารถช่วยคนได้อีกหลากหลายให้คนมีอาชีพ
เกษตรกรพ่อค้าคนกลางพนักงานแล้วพนักงานก็มีครอบครัวของพนักงาน
พฤติกรรมการกินของคนเนี่ยเปลี่ยนไปทำยังไงดีคนไม่ออกจากบ้านเราก็คือต้องหาช่องทางพี่ก็เลยเออร่วมกับ food delivery หลายๆอย่างหลายๆแบรนด์เนาะ
ค่า จี พี เนี่ยก็มันก็คือกำไรของเราที่หายไปกับค่า จี พี อ่านี่คือ เยอะครับ
จริงๆครับไม่ร่วมเลยครับรสเด็ดไม่ร่วมไม่เข้าร่วมกับ food delivery อันอื่นสักอันเดียวต้นทุนอาหารเราไม่สามารถที่จะไปกับ จี พี ที่สูงมากขนาดนั้นได้
มันหมายความว่ากำไรเราหายไปเลยเท่ากับเราทำงานครั้งเนี้ยเจ้า
เข้าร่วมแล้วเขาคิดเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่เอาเพราะจะทำให้ค่าอาหารของเราเนี่ยเราต้องบวกขึ้นไปอีกทำให้ลูกค้าต้องซื้อของแพงขึ้นไปอีก
แล้วเราต้องมีลูกน้องเราต้องมีค่าเช่าเราต้องมีวัตถุดิบที่ดีแล้วคุณบอกว่าเพิ่มเงินสิ อ่าลดของสิเราทำไม่ได้เพราะเราตั้งแต่เดิมเราซื่อสัตย์กับลูกค้ามาตลอด
Robinhood ที่บอกตามตรงผมได้ยินมาตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆแล้วแล้วก็มองว่าหึมันน่าสนใจ
ไม่เก็บค่า จี พี ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
พอไม่มี จี พี ร้านค้าไม่มีเหตุอะไรที่จะไป mark up ราคา
ส่งผลดีทั้งด้านเจ้าของร้านอาหารแล้วก็ลูกค้า
มันก็จะส่งไปถึงลูกน้องด้วยว่าเอออีกหน่อยพี่ก็จะได้มีแบบพาไปเที่ยวมีโบนัสให้ตรุษจีนมีแต๊ะเอียอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นวงจรที่ที่มีแต่ความสุข คือทุกคนได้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 คือกำไรไม่ต้องสูงสุดแต่ ได้กำไรทุกคน
ก็ก็อยากทานของเราเราก็ต้องทำให้สุดฝีมือสุดความสามารถของเราขอให้สั่งมาเหอะเราก็ไปได้